สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาแบ่งปันนะเป็นอาการของผมเอง เราอายุเยอะขึ้นนะเราก็รู้สึกได้ว่าเรามีอาการเหล่านี้เข้ามานะไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ คือเรานอนหลับได้ยากขึ้นนะครับหลับแล้วเราก็ตื่นมาฉี่บ่อยนะครับปวดเนื้อปวดตัวนะครับปวดตามร่างกาย ตื่นมาอารมณ์ก็ไม่นิ่งนะครับ อารมณ์ก็ขึ้นขึ้นลงลง นะครับบางวันก็ร้อนวูบวาบเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นอะไรหรือเปล่า จนเราได้เจอผลิตภัณฑ์บูทาเจนเราก็ลองสั่งผลิตภัณฑ์ของบูทาเจนมาทานดูนะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ นี่นะ หลังจากที่ได้ทานแล้วนะครับ เดือนแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าอาการที่เราปวดตามเนื้อตามตัวเนี่ยครับหายไป แล้วก็เราหลับสนิทมากๆนะครับ เราไม่ตื่นกลางดึกอีกแล้ว นะครับ ไม่รบกวนการนอนหลับของเรานะครับ และที่สำคัญนะปรับอารมณ์ของเราให้กลับมานิ่งเหมือนเดิม นะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีอาการเหมือนผม แนะนำเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ของบูทาเจนนะครับ อย่าลืมหามาทานกันนะครับ